สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
การแข่งขันขุมทรัพย์ 3 เขตแดนลึกลับ เขตแดนลึกลับของตระกูลอีเป็นที่เลื่องลือในแดนเทียนชิงและเป็นแดนลึกลับขั้นสุดยอด ลูกหลานตระกูลอีส่วนใหญ่จะเข้าถึงรูปแบบเต๋าบางอย่างได้หลังจากที่เข้าสู่เขตแดนลึกลับความเร็วในการฝึกฝนของราชาอรหังและอีฉันนั้น ส่วนใหญ่เป็นเพราะสามเขตแดนลึกลับเหล่านี้ เมื่อนึกถึงการแข่งขันเจียงอี้ก็หมดความสนใจเขามีสมบัติอะไรกัน เว้นแต่ว่าเขาจะมอบสิ่งประดิษฐ์โบราณให้จักรพรรดิอรหัง แต่มันจะเป็นไปได้หรือ เขาไม่ใช่คนโง่ความคิด เขาจะผลิตภาพวาดสวรรค์สัก 2-3 ภาพได้ขณะที่เขาได้ยินว่าจักรพรรดิอรหังเองก็เป็นศิลปินขั้นเทพ แต่เจียงอี้จะสามารถวาดภาพใดๆได้หรือ แน่นอนว่าไม่ภาพวาดสวรรค์เพียงภาพเดียวจะเผยตัวตนของเขาอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงไม่คิดเรื่องนี้และขัดสมาธิเพื่อพักฟื้น ขณะที่เขาพักฟื้นเขามองดาวดวงที่9และสงสัยในพลังงานที่มองไม่เห็นภายในนั้น ลมดาราลมดาราเป็นสิ่งที่น่ากลัว 30 กิโลเมตรในท้องฟ้ายามค่ำคืนถือเป็นสถานที่ที่ยอดฝีมือกึ่งเทพธรรมดาไม่กล้าไป แล้วผู้ใดจะต้านการโจมตีอันไร้ขอบเขตจากลมดาราได้ หากเขาเข้าใจลมดารานี้ได้อย่างสมบูรณ์ มันจะกลายเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพทั้งการโจมตีและป้องกัน แม้ว่าความสามารถที่น่าเกรงขามจะโจมตีเขา แต่เขาก็จะใช้ลมดาราลบล้างพลังงานจากการโจมตีของฝ่ายศัตรูได้ น่าเสียดายที่เขาอยู่ในศาลาหอมหวนอีและเจียงอี้ไม่สามารถปล่อยลมดาราได้อย่างประมาท มันจึงยากที่จะศึกษามันจิตใจของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย เหตุใดศาสตร์นิรนามถึงสามารถดูดซับลมดาราได้ แล้วเหตุใดลมดาราจึงถูกเก็บไว้ในดาวดวงที่9 ทำไมไม่เป็นดวงที่7หรือ8เขาปล่อยลมดาราออกมาเล็กน้อยและปล่อยให้มันหมุนรอบฝ่ามือของเขา และให้มันหมุนรอบตัวเขาช้าๆด้วยความคิดจากนั้นมันก็บินกลับไปยังฝ่ามือและเข้าไปในฝ่ามือของเขา เจียงอี้สังเกตว่าดาวดวงที่9สว่างขึ้นมาและพลังงานลมดาราก็ถูกดูดซับเข้าไปด้วยตัวเอง ตำหนักดาวดวงที่9นี้แปลกชะมัดใครเป็นผู้มอบศาสตร์นิรนามนี้ให้ข้ากันนะ ท่านแม่ท่านอยู่ที่ไหนกัน เจียงอี้ถอนหายใจเล็กน้อยเนื่องจากมีหลายอย่างที่เขาไม่เข้าใจ เนื่องจากศาสตร์นิรนามนี้ เขาถึงกลายเป็นคนประหลาดและเขาสัมผัสได้ถึงฝ่ามือที่มองไม่เห็นบนฟ้าที่คอยควบคุมชีวิตเขาอย่างละเอียดและทำให้เขาก่อร่างเป็นร่างนี้ทีละเล็กทีละน้อยในวันนี้ ไม่มีผู้ใดเข้ามารบกวนเจียงอี้อีกและหลังจากพักฟื้นมาทั้งวันอาการบาดเจ็บของเขาก็ดีขึ้นเล็กน้อยอย่างน้อยเขาก็ไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงเมื่อขยับร่างกายและเมื่อถึงยามกลางคืน สาวใช้ก็นำอาหารเข้ามาให้เขาแต่เขาไม่มีอารมณ์กินมันและพักฟื้นต่อเจียงอี้ตื่นขึ้นมากลางดึกและมือของเขาก็สว่างขึ้นพร้อมกับเตาหินยักษ์ที่ปรากฏออกมาสิ่งประดิษฐ์โบราณ สิ่งประดิษฐ์โบราณสลักลายเต๋าสมบัติล้ำค่าของนายพลเก่าแก่ ดวงตาของเจียงอี้ร้อนรุ่มขณะที่เขาค่อยๆเทแก่นแท้พลังลงไปในเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์ขณะที่เขาพยายามขัดเกล่ามันชื่อของมันอาจฟังดูเกรี้ยวกราดมากและหากเขาสามารถขัดเกล่ามันได้ เขาคิดว่าความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาอาจเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากแน่ๆแก่นแท้พลังข้าไม่สามารถเข้าไปได้เจียงอี้สังเกตเห็นปัญหาทันทีที่เขาขัดเกล่ามัน แก่นแท้พลังไม่สามารถเข้าไปในสิ่งประดิษฐ์โบราณได้และมันไม่มีปฏิกิริยาใดๆแม้ว่าแก่นแท้พลังจะล้อมรอบเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์นี้เขารั้นอยู่เป็นเวลา1 ชั่วโมงและในที่สุดก็ตัดสินใจว่า เตาหลอมศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่สามารถขัดเกล่าด้วยแก่นแท้พลังได้เป็นปะโดอย่างไรกันแล้วคนอื่นขัดเกล่าสิ่งประดิษฐ์โบราณของพวกเขาอย่างไรกันเจียงอี้ปวดหัวหากเขาขัดเกล่ามันไม่ได้เขาก็จะใช้มันไม่ได้และมันก็จะไม่ต่างอะไรจากหินก้อนหนึ่งเท่านั้น หรือข้าควรตามหาอีฉันและหยินรั่วปิงเพื่อถามพวกนางดีเจียงอี้รีบปัดความคิดนี้ทิ้งไปพวกนางทั้งสองเป็นดั่งดอกไม้พิษและยิ่งพูดคุยกับพวกนางมากเท่าไหร่เขาก็จะหลงเสน่ห์พวกนางโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วหากเขาเกิดคิดลึกซึ้งเกินไปเขาคงโดนสาปแช่งไปชั่วนิรันดร์ข้าต้องไม่ไปยุ่งกับพวกนางมากเกินไปเจียงอี้ตัดสินใจอยู่เงียบๆว่าจะจากไปเมื่ออาการบาดเจ็บของเขาหายแล้ว เขาจะมองหาเมืองเล็กๆเพื่อซ่อนตัวและเมื่อหูนี่และจีทิงยี่กำลังจะกลับไปยังเมืองจักรพรรดิแห่งหมู่มารเขาก็จะสกัดกั้นและสังหารพวกเขาแต่ข้าควรทำเช่นไรกับเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์นี่ดี เจียงอี้ไร้หนทางอยู่ครู่หนึ่งขณะที่เขายังคงหาทางอื่นๆเขาหยดเลือดลงไป ใช้ดวงจิตสัมผัสกับเตาหลอมและแม้กระทั่งปล่อยดาบวิญญาณออกมาเพื่อดูว่ามันจะเข้าไปในเตาหลอมได้หรือไม่ ท้ายที่สุดดาบวิญญาณของเขาก็ยังเข้าไปไม่ได้เนื่องจากมันมีอาคมยับยั้งที่ขัดขวางดาบวิญญาณเอาไว้ หลังจากที่เจียงอี้พยายามมาทั้งคืน เขาก็ยังทำอะไรไม่ได้จนถึงรุ่งสาง ไม่มีอะไรที่เข้าไปในเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์ได้เลย และมันก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเลยไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับมัน รุ่งเช้าสาวใช้ก็ตื่นแล้ว เจียงอี้จึงไม่มีทางอื่นนอกจากต้องเก็บเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์กลับเข้าไปในแหวนของเขาและพักฟื้นต่อ วันนี้ก็สงบสุขเช่นเคยเนื่องจากอีฉานและหยินรั่วปิงไม่ปรากฏตัวขึ้น เจียงอี้ก็ไม่ได้ถามถึงพวกนางหรือใครอื่นเลย เขาแค่จดจ่ออยู่กับการพักฟื้นเท่านั้น เมื่อตกกลางคืนและหลังจากที่สาวใช้เข้านอนแล้ว เจียงอี้ก็แอบหยิบเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์ออกมาและศึกษามันต่อ หากเขาขัดเกล่าสมบัติที่สำคัญเช่นนี้ไม่ได้ เขาคงกระอักเลือดอย่างแน่นอน เขาหมุนเวียนแก่นแท้พลังอย่างสบายสบายขณะที่ต้องการดูว่าจะมีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆหลังจากการขัดเกล่าเป็นเวลานานหรือไม่ ผลที่ได้ก็ทำให้เจียงอี้ผิดหวังเพราะมันไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ดูเหมือนว่าคนที่อยู่ในขอบเขตการบ่มเพาะเท่าเขาคงไม่สามารถขัดเกล่ามันได้ สิ่งนี้จะคล้ายสมบัติเชื่อมดวงจิตไหมนะ มันจะขึ้นอยู่กับโชคหรือเปล่า ในยามนั้นก็เกือบเช้าแล้วและเจียงอี้ก็ไม่มีทางอื่นนอกจากลืมตาและจ้องมองก้อนหินที่มือของเขาขณะที่จนปัญญา สมบัติเชื่อมดวงจิต เมื่อนึกถึงสมบัติเชื่อมดวงจิตเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจจากหวงฝูเทาเทียน หวงฝูเทาเทียนบอกว่าสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์แฝงนั้นจะง่ายต่อการขัดเกล่าหากใช้พลังดารา หรือข้าควรลองใช้พลังดาราไหม เขาลงมือทันทีเมื่อคิดเรื่องนี้ เขาค่อยๆหมุนเวียนพลังดาราจากตำหนักดาวของเขาและหมุนเวียนรอบเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์และมันก็มีปฏิกิริยาตอบโต้ทันที เตาหลอมศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดสว่างขึ้นและดวงตาของเจียงอี้ก็สว่างขึ้นเช่นกัน พลังดาราขัดเกล่าเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์ได้แต่ความเร็วของมันช้ามาก เขาจึงค่อยๆสัมผัสถึงมันประมาณ 15 นาทีและพบว่าหนึ่งในพันๆส่วนของเตาหลอมนี้ได้รับการขัดเกล่าแล้ว เจียงอี้คิดว่าเขาจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย1 เดือนในการขัดเกล่ามันให้สมบูรณ์ เอาละเวลาไม่ใช่ปัญหา ตราบใดที่เขาขัดเกล่ามันได้เขามีพลังดาราอยู่ไม่น้อยและการใช้มันไปกับการขัดเกล่าเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มค่า ท้องฟ้าเริ่มสว่างและเมื่อสาวใช้ตื่นขึ้นมาเจียงอี้ก็ออกคำสั่งทันที ข้าจะเข้าสู่สันโดษอีกหลายวันพวกเจ้ายืนเฝ้าด้านนอกไปได้และหากมีใครต้องการเจอข้าก็ให้ปฏิเสธพวกเขาให้หมดแล้วรอข้าออกจากสันโดษเจ้าข้านายน้อย สาวใช้ทั้งสองถอยกลับไปอย่างเชื่อฟังและเปิดอาคมยับยั้งทันทีเจียงอี้เข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์เพื่อสำรวจรอบๆก่อนจะกินยาพักฟื้นต่อ เขาไม่ได้กังวลกับร่างกายของเขาอีกต่อไปและจดจ่อกับเตาหลอมอย่างเต็มที่เมื่องานเลี้ยงครบรอบจักรพรรดิอรหังสิ้นสุดลงหวูนี่และจีทิงยี่จะออกเดินทางและกลับไปยังเมืองจักรพรรดิอุดร การต่อสู้ที่ดูเดือดย่อมปะทุขึ้นอย่างแน่นอนและเขาจะต้องพยายามทุกวินาทีเพื่อเสริมกำลังของตัวเองเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดและช่วยซูรั่วเสวียไปอีเข้าสู่สันโดษ เขาบอกว่าเขาไม่รับแขกใดๆไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในวันที่5หยินรั่วปิงมาเยี่ยมเขาและเมื่อนางได้ยินรายงานของสาวใช้นางก็มองไปที่ประตูที่ปิดสนิทอย่างผิดหวัง เขาเข้าสู่สันโดษเพื่อศึกษาสิ่งประดิษฐ์โบราณหรือลมดาราหรือเขาจะใช้การเข้าสู่สันโดษมาเป็นข้ออ้างเพื่อเลี่ยงการพบนางหรือเป็นอย่างที่พี่ใหญ่ฉันพูดจริงๆไปอีไม่ชอบผู้หญิงหยินรั่วปิงรู้สึกพ่ายแพ้อย่างอธิบายไม่ได้นางเป็นหญิงสาวที่มีชื่อเสียงและเป็นหญิงงามอันดับ3ของปฐพีนางเสี่ยงที่จะทำให้ตัวเองขายหน้าเพื่อมาพบชายคนหนึ่งแต่ก็ถูกปฏิเสธที่นอกประตู เช่นนั้นก็ช่าง สตรีตระกูลหยินมีความภาคภูมิและหยินรั่วปิงก็มีการแสดงออกที่ผิดไปหลังจากนางเดินออกไป และเมื่อนางอยู่ที่ประตูทางออก นางก็บอกสาวใช้แล้วพูดว่า เมื่อไปอีออกจากสันโดษแล้วบอกให้เขามาพบข้าทันทีหากเขาไม่มา ข้าจะไม่มีวันเจอเขาอีกในชาตินี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ